โอมชานติวันนี้วันที่แปดเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ สาระของเมอร์ลีในวันนี้บาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานเดี๋ยวนี้ให้ฝึกอยู่อย่างปราศจากร่าง ตัดความรักทั้งหมดกับร่างกายที่เสื่อมสลายเหล่านั้นของลูกและมีความรักต่อชิบบาบาผู้เดียวคำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของผู้ที่ได้วางเฉยในโลกเก่าอันไม่มีขีดจำกัดนี้เรียบร้อยแล้วอะไรคือสัญลักษณ์ของผู้ที่ได้มีการวางเฉยในโลกเก่าอันไม่มีขีดจำกัดนี้เรียบร้อยแล้วคำตอบพวกเขาเห็นแต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดด้วยตาเนื้อของเขาแม้ขณะที่เห็นในโลกนี้เขาก็ไม่เห็นอะไรสติปัญญาของเขาจะรู้สึกตัวว่าทั้งหมดนี้นั้นจะถูกทำลายและผู้คนทั้งหลายนั้นก็ได้ตายไปเรียบร้อยแล้วพวกเขานั้นจะต้องไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุขการติดยึดของเขาจะถูกเอาออกไปเมื่อพวกเขาอยู่ในสภาพของโยคะในขณะที่กำลังพูดกับใครบางคนคนนั้นจะถูกดึงดูดมาหาพวกเขาพวกเขานั้นมีความซาบซึ้งของความรู้ดังนั้นนี่คือสัญลักษณ์ต่างๆที่แม้ว่าเขาจะใช้ประสาทสัมผัสทางกายพวกเขาก็จะไม่เห็นพวกเขาไม่ได้ยินสิ่งใดพวกเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นใดที่ไร้สาระสติปัญญาของเขานั้นจะรู้สึกตัวว่าทุกสิ่งนั้นกำลังจะถูกทำลายหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะเหลือเรื่องทิ้งไว้เบื้องหลังดังนั้นพวกเขาเอาสติปัญญาของเขาออกจากโลกที่ไม่บริสุทธิ์เก่าๆนี้สาระของคุณธรรมของเมอร์ลีในวันนี้จุดแรกในหนทางของความรู้ลูกจะต้องทำ state ของลูกให้แข็งแรงมากๆจงอยู่อย่างปราศจากร่างเมื่อเราทำอย่างปราศจากร่างเราก็จะแข็งแรงขอให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียวจุดที่สองให้คงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนเกี่ยวกับชะตาของละครให้คงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนกับชะตาของละครอะไรก็ตามเกิดขึ้นในละครนั้นถูกต้องอย่าได้ปล่อยให้ตัวลูกเองนั้นสั่นคลอนอย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใด ละครนั้นสมบูรณ์พร้อมและก็แม่นยำ พรของอาบาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นมีหัวใจกว้างใหญ่และเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่โดยการอยู่อย่างเป็นผู้ประทานและบริจาคในทุกๆวินาทีและในทุกความคิด ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีหัวใจกว้างใหญ่และเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่โดยการอยู่อย่างเป็นผู้ประทานและบริจาคในทุกๆวินาทีและก็ทุกๆความคิด ลูกๆของผู้ประทานนั้นไม่ใช่ผู้ที่จะเอาแต่เป็นผู้ที่จะให้ ลูกจะต้องให้ทุกๆวินาทีและในทุกความคิด เมื่อลูกนั้นมาเป็นผู้ประทานเช่นนั้นแล้วต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้บริจาคที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว้างใหญ่ โดยการอยู่อย่างเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่นั้นลูกก็จะได้รับพลังอันใหญ่ยิ่งอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะให้คลังสมบัติของลูกก็จะต้องเต็ม เราจะให้เราก็ต้อง เติมตัวเองให้เต็มลูกได้เอาอะไรก็ตามที่ลูกต้องการแล้วทั้งหมดนั้นเดี๋ยวนี้คงอยู่เพื่อลูกที่จะให้ ดังนั้นจงให้อย่างต่อเนื่องโดยการให้สมบัติทางสมบัติของลูกนั้นก็จะกลับมาเต็มขึ้นมากเรื่อยๆคติพจน์สำหรับวันนี้เพื่อที่จะรับคะแนนเต็มๆในทุกวิชา ให้ซึมซับคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่ เพื่อที่จะรับคะแนนเต็มๆในทุกวิชาให้ซึมซับคุณธรรมของการเป็นผู้ใหญ่ อัจฉะ โอมสานติ